คือจริงๆผมผมทราบมาพอสมควรแล้วนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าผมขึ้นเครื่องก่อนที่จะมีโควิดเนี่ย
อืม
ยังถามหาเขาอยู่เลยว่าเอ๊ะ ถามน้องที่ที่อยู่ที่แอร์เอเชียว่า
ค่ะ
เขาเป็นไงบ้างสบายดีไหมอะไรเงี้ยเขาบอกเฮ้ยเขาออกไปนานแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เขาป่วยนะก็เริ่มรู้จากตอนนั้นหลังก่อนก่อนโควิดนะฮะ
ค่ะได้
เสร็จแล้วแล้วตอนหลังเนี่ยก็มาทราบข่าวตอนที่ตอนที่เห็นภาพภาพข่าว
อืมได้มีโอกาสแบบทักทายไปส่วนตัวหรือว่าติดต่อไปไหม
ผมผมไม่ได้มี contact ไม่ว่าจะเบอร์โทรไลน์หรือหรือโซเชียลอะไรต่างๆคือเวลาใครใครไปใครมาหรือไปเจอก็จะฝากว่าเฮ้ยหายไวๆเพราะจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่เรา
อืม ค่ะ
ทำงานร่วมกันอยู่ที่ อาร์ เอส เนี่ยเราสนิทกันหมด
อืม
ไม่ว่าจะเป็นตัวผมเองนะครับเป็นนิ้งนะครับเป็นพี่ทัศน์เนี่ยเราอยู่เราจริงๆแล้วอยากจะบอกว่ายุค เก้าสิบ เนี่ยเมื่อประมาณสามสิบ ปีที่แล้วเหมือนครอบครัว
ครับ
เราอยู่กันแบบพี่ๆน้องๆมีอะไรเราก็จะแบบ ถามสารทุกข์สุขดิบช่วยเหลือกันคนนู้นมีงานนี้คนนี้มีงานนี้คนนี้มีงานบุญงานอะไรต่างๆเราก็จะช่วยกันตอนหลังเนี่ยคือผมว่า ด้วยระยะเวลาของ ของชีวิตการเติบโตของแต่ละคนเนี่ยมันก็จะแยก กันแบบทำหน้าที่ของตัวเอง ก็ยังเคยเจอกันเมื่อก่อน ปีที่แล้วมั้งฮะ เจอกันอยู่ว่ายังเขายังเป็นแอร์อยู่เลยยังถ่ายรูปเล่นกันยังคุยบอก เดี๋ยวฉันทำงานก่อนนะว่าโหเธอดู เธอดูดีมากเลยเรายังเรายังคุยกับเขาอยู่เลย
เหมือน
ค่ะ
อาการทรุดใช่
ครับ ก็ก็เมื่อเช้าเมื่อเช้าเพิ่งเห็นพี่ทัศน์ไปบริจาค
บริจาค ใช่
ค่ะ
เพราะว่าเขาเลือดกรุ๊ปเดียวกัน
ค่ะ
นะครับ อะไรนะฮะ
เลือดกรุ๊ปโอหรือเปล่า
ผมไม่ไวรัสบีฮะ
อืม
แต่ว่าของผมเป็นแบบอยู่กับตัวเองอ่ะไม่ได้เป็น carrier ซึ่งจริงแล้ว พอผมเป็นไวรัสบีเนี่ย เป็นไวรัสบีที่ตับ
อืม
อย่างเงี้ยเวลาเราจะให้เลือดใครเราให้ไม่ได้เพราะว่าคนที่ได้รับจากเรามันจะติด แต่ของผมเป็นเลือดคนละกรุ๊ปอ่ะ
ค่ะ อืม
ผมเป็นเลือดกรุ๊ปบี ซึ่งรู้สึกของนิ้งเขาจะเป็น โอ ซึ่งภรรยายังถามอยู่เลย
อ๋อ
ก็คืออยากจะไปถ้ามีส่วนช่วยได้
คือจริงๆแล้วตอนนี้ก็คือให้กำลังใจ
ค่ะ
ผ่านนะฮะสื่อพี่ๆทุกคนเนี่ยคือจริงๆอยากให้เขาแบบดีขึ้นดีวันดีคืนเพราะว่าก็คือคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนเรา
อืม
แล้วทำงานมาร่วมกันตั้งแต่เด็กๆแล้วก็เจอกันสนิทกันก็คืออยากจะบอกว่า หนังเรื่องแรกของ อาร์ เอส Film ก็จะเป็นพี่ทัศน์กับนิ้งเขาเล่นเรื่องที่สองก็จะเป็นโลกทั้งใบ
อืม อืม
นะครับเมื่อ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด
ค่ะ
ยี่สิบห้า ปีแล้วอ่ะนะฮะตอนนั้นเนี่ยแต่ก่อนหน้านั้นเราก็เจอกันรู้สึกของเขาเรื่องแรกจะเป็นเกิดอีกทีต้องมีเธอ ของอาร์
อืม
เอส Film แล้วผมเนี่ยโลกทั้งใบเป็นโลกที่เป็นเรื่องที่สองมันอยู่ในช่วงที่เราทำงานร่วมกันตลอดเพราะช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของหนัง
อืม
มีการโปรโมทจากเรื่องนี้มาต่อเรื่องนี้เรื่องนี้มาต่อเรื่องนี้เวลามีงานอะไรของค่ายเนี่ยเขาก็จะมารวมกัน
พอพี่พอพี่เต๋าเห็นภาพที่เขาแชร์แชร์กันเรื่องของเขาเนี่ยเราใจหายไหมครับเพราะไม่คิด
คือคือคือผมบอกเลยว่า มันเป็นเรื่องของชีวิตของแต่ละคนซึ่งมันจะต้องแบบต่อสู้
อืม
วันนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญไม่ว่าคนจะเป็นอะไรก็ตามกับผมว่ากำลังใจ มาอันดับหนึ่งเลยฮะ
ครับ
คือถ้าเรามีกำลังใจให้เขาเขามีกำลังใจหรือมีพลังเพิ่มขึ้นเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดีขึ้น หรือเราวันนี้เนี่ยเราเราไปทำบุญ เราไปที่วัดเราสวดมนต์เราขอพรเราก็อยากจะให้เพื่อนเรา หายไวๆนะครับดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นคือทุกคนที่เราเรารู้จัก ทุกคนที่เรารักทุกคนที่เป็นเพื่อนเรา เราก็ขอให้อวยพรกับทุกคนอยู่แล้วเวลาที่เราไปทำบุญว่าขอให้ทุกคนที่ที่เรารักแล้วเขารักเราเนี่ยมีความสุขความเจริญแล้วขอให้แคล้วแคล้วคลาดปลอดภัยนี่คือคำที่เราเราพูดเสมอ นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญคือครอบครัว นะครับญาติสนิทมิตรสหาย นะครับผู้มีพระคุณเราจะขออย่างนี้อยู่แล้วคือขอพรแต่ไม่ได้ขอสิ่งของ ไม่ได้ขอโชคลาภก็ขออย่างแรกคือขอเรื่องของสุขภาพนะครับวันนี้ถ้าขอได้ก็อยากให้สุขภาพของ ของเพื่อนผมนะของนิ้งเนี่ยดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นนะครับสุดท้ายเนี่ยอยากจะบอกว่าอยากให้พระแบบคุ้มครองเขาเยอะๆนั่นเองนั่นคือกำลังใจจริงๆ
ถ้าช่วง ถ้าอย่างช่วงนี้โควิดระบาดแล้วสุขภาพตัวเองเราไม่เรากังวล
เออ
คือ
ไหม
เรากังวล
ผมดูแล
ครับแบบ
ไหมคะ
ตัวเองอยู่แล้วฮะอันนั้นคือหนึ่งเพราะว่าผมผมมีลูกเล็ก
อืม อืม
ลูกผมเก้าขวบกับสิบขวบ
ค่ะ
สิ่งสำคัญคือเราดูแลตัวเองแล้วตอนนี้ผมออกไปกลับไปถ่ายละครมาสักเดือนกว่า
อืม
เวลากองถ่ายละครเขาก็จะ new normal เหมือนกันก็จะมี
ค่ะ
หน้ากากมีเฟสชิลด์ให้มีแอลกอฮอล์มีที่เขาดูดีดูแลดีหมดแล้วก็ เดี๋ยวนี้เวลาเราทานอาหารเราจะทานเหมือนนักเรียนนะฮะเราจะเป็นกล่องข้าว
อืม
นะครับมีข้าวใช่นะครับแล้วก็จะมีกับอาหารของหวานเขาจะแยกของใครของมัน
ค่ะ
อย่างของผมของผมก็ เมียผมก็ซื้อส่วนตัวไปให้
อ่า
เงี้ยเราใช้เสร็จเย็นเราก็กลับเช้าเราก็ไปใหม่ คือเรามีส่วนตัวแล้วก็มันของเราแต่ของกองถ่ายเขาก็ดูแลได้ดีเพราะเขาก็จะมีของนักแสดง
อืม แต่พี่เต๋าต้องมีไปพบคุณหมอหรือว่ามีอาการอะไรยังไง
ผมไม่ได้เป็นไรนี่ครับ
อ๋อเป็นแค่แบบว่าไวรัสที่แบบ
แล้วที่ ที่แบบไปไวรัสบี
ที่เป็นไวรัส
ต้องดู
ไวรัสบีของ
อ๋อไม่ฮะไม่เพราะว่ามันมีตั้งแต่ผมเป็นทหารเมื่อปีสี่สี่แล้ว
อ๋อมันเป็นของตรงโน้น
มันเป็นตั้งนานแล้วฮะเป็นตั้งแต่สี่สี่ตอนนั้นผมประสบอุบัติเหตุแล้วผมต้องไปผ่าตัด
อ๋อ
ที่แขนแล้วตอนนั้นมันเสียเลือดเยอะแล้วให้เลือดแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็รู้สึกแบบเฮ้ย มันผิดผิดปกติกับร่างกายก็เลยไปตรวจอีกทีมันก็เลยกลายเป็น ไวรัสบีซึ่งผมเคยถาม ถามคุณหมอแล้วก็ถามทางเวลาที่เราไปไปงานของสภากาชาดที่เขามี
การบริจาคเลือด
บริจาคเลือดผมก็ถามว่าเฮ้ย ปกติผมไม่เป็นเลย
อ่า
แล้วอยู่ดีๆวันนั้นผมผ่าตัดแล้วผมให้เลือดเนี่ย มันสามารถแบบผมเคยได้รับคำอธิบายจากคุณหมอว่ามันสามารถจะไปเพาะเชื้อตอนตรวจไม่มีแล้วเขาบริจาคเลือดมาแล้วมันไปเพาะเชื้อเลือด
อืม
ในถุงได้แล้วก็เราได้รับมันก็คือมันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดขึ้นหมอไม่เป็นไรเพราะว่าสุดท้ายท้ายสุดในวันนี้ ผมตรวจหมด ครอบครัวผมตรวจคือผมผมไม่ได้เป็น carrier คือติดกับใคร ก็คืออยู่เป็นเพื่อนผมแต่จริงๆเพื่อนผมก็มีเยอะแล้วไม่จำเป็นต้องอยู่กับผมก็ได้
ค่ะ อ่า ก็จะมีผลกันเรื่องการบริจาคเลือดที่บริจาคไม่ได้แค่นั้น
บริจาคไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะว่าคนที่รับไปก็เขาก็ติดเลย
ค่ะอืม
อืม
ซึ่งอันนี้เนี่ยมันไม่สามารถคือก็เป็นเหตุผลเดียวที่ เวลาที่เป็นงานบริจาคเลือดเนี่ยผมอะไปช่วยโปรโมท
อ่า
นะครับไปงานเขาหลายๆหลายๆที่แต่ว่าเวลาเขาบอกคุณเต๋าบริจาคผมผมบริจาคไม่ได้
อืมเออเหมือน
คือผมว่ามันก็เป็นตามวาระของชีวิต
ค่ะ
นะครับเรา เราทำเราทำไม่ได้ตอนนี้เราก็ทำอย่างอื่นได้คือไม่ได้ว่า
อืม
เราบริจาคเลือดไม่ได้เราจะทำอะไรที่เกี่ยวกับ การช่วยเหลือคนอื่นไม่ได้เลยไม่ใช่อย่างอย่างโควิดเนี่ยผมก็มีกลุ่ม นะครับเทพศิรินทร์จิตอาสา
ค่ะ
ซึ่งเราไปทำกันไม่ว่าจะเป็นการ ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโควิดนะครับตามสถานที่ต่างๆนะครับถุงยังชีพนะครับแจกอาหารให้กับตามชุมชนเนี่ยผมก็จะมีกลุ่มซึ่งเป็นนักเรียนเก่าเทพศิรินทร์คือเราบริจาคเลือดไม่ได้เราก็ทำอย่างอื่นได้มีมันมีเยอะแยะมากมายมหาศาลที่เราสามารถทำ
ต้องต้องคอยตรวจสุขภาพเรื่องนี้
ค่ะ
ผมตรวจทุกปีฮะ
ทุกปีอะไรอย่างเงี้ย
ต้องตรวจทุกปีแต่ว่ามันเท่าเดิมอ่ะ
อื
มันเท่าเดิมคือ
ม
คือเวลาคุณหมอพูดแล้วมันน่ารักมากเลยก็อยู่เป็นเพื่อนกัน
ไม่ใช่ครับ เออเออ
แต่ว่าเวลาเราไปตรวจเนี่ยผลที่ออกมาเนี่ยมันมีเชื้อ
ค่ะ
แต่ปริมาณมันเท่าเดิมตั้งแต่ปีสี่สี่เคยมียังไงเนี่ยมันก็จะเราก็จะมี
ค่ะ
record คือผมตรวจสุขภาพทุกปีอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
แล้วสิ่งสิ่งสำคัญคือคือผมออกกำลังกายเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเนี่ย สองสองถึงสามครั้งเนี่ย เป็นเรื่องแบบมาตรฐานอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นการวิ่งออกกำลังกาย เวท ว่ายน้ำจักรยานซึ่งซึ่งผม maintenance ตัวเองอยู่แล้วเพราะว่า เดี๋ยวปีมกรานี้ผมก็สี่สิบเจ็ดแล้ว
โอ้
คืออย่างที่บอกคือลูกเราเล็กเราก็อยากจะมีสุขภาพที่ดีแล้วอยู่ อยู่กับลูกไปนานๆ
ค่ะ
วันนี้ลูกผมเก้าขวบเดี๋ยวอีกหกปีเขาสิบห้าเนี่ยเขาเตะฟุตบอลผมก็ยังลงไปเตะฟุตบอลเขาได้ผมหวังอย่างนี้ไง
อืม อ่า
ไม่ใช่แบบวันหนึ่งเขาอายุสิบห้า ยี่สิบแล้วเขาต้องมาเข็นรถเข็นให้เรา
อ่า
มันไม่ใช่ก็ก็แล้วแต่วิธีการของของแต่ละบุคคลแต่ว่าคือพื้นฐานของเราเราเป็นนักกีฬาอยู่แล้วไอ้เรื่องของการออกกำลังกายผมว่าเป็นสิ่งสำคัญ และอย่างหนึ่งคือ เราทำงานเยอะ ถ่ายหนังถ่ายละครอะไรต่างๆผมว่าสิ่งสำคัญเนี้ยสุขภาพต้องมาที่หนึ่ง
ค่ะ